คู่ข่าว เล่าทุกเรื่อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คู่ข่าว เล่าทุกเรื่อง
<laughs> แม่
ไม่คืออยากจะเซิร์งเลยคือได้ยินเสียงดนตรีแล้วแม่มันคันไม้คันมือมันอยากจะลุกขึ้นมาลำอ่ะ
ค่ะ ใครจะว่าอะไรล่ะก็ลุกขึ้นมาสิ
ฮะ ไม่เอาเดี๋ยวหัวขาด
หัวขาดจริงเหรอไหนลองยืนดิ
ฮะ ไม่เอาไม่เอาคุณอย่ามาทดลองไม่ได้หรอก
นี่ รายการเราเนี่ยนะวันนี้เป็นวันแรกหนึ่งมิถุนายน
ฮะ โอ้โห
มาแบบเซิ้งเลยค่ะ
Welcome to Thailand โอ้โหเกินไปนะครับก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
โอ้ย
แฟนๆของคู่ข่าวไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทั่วทุกมุมโลกนะฮะ
ค่ะ
ให้มาดูที่ช่อง สิบสี่ ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยง
ค่ะ เท่านั้นนะ
เขาบอกว่ารายการนี้ดีมาก
ดียังไง
พลาดพลาดแล้วนอนไม่หลับอ่ะ
ดียังไงบอกไปเลยค่ะ
ฮะ ดียังไงเหรอโอ้โห แต่ละช่วงนะคือท่านเกิดมาไม่เคยเห็นของแปลกนะฮะท่านจะได้เห็นของแปลกทั่วโลก
ค่ะ เริ่มจาก
เมืองไทย
อืม
เริ่มจากพิธีกรแปลก
<laughs> เดี๋ยว
ดูดูซ้ายมือผมแปลกไหมล่ะแปลกไหม
ทำไมแปลกตรงไหนสองตาสองหูเหมือนกัน
เออทำไมคุณเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็แปลกนะคุณ
อืม แปลกยังไง
หูทำไมต้องมีอยู่สองข้างคุณทำไมไม่ย้ายออกไปไว้ข้างเดียวกันนี่มันก็แปลกแล้ว เวลามองปุ๊บเอามองด้านข้างเห็นหูข้างเดียวใช่ไหม
เออ อ่ะ
ความจริงมันควรจะเห็นมองข้างเออเห็นสองข้างเลยรวมกัน
เออ เออเห็นไหม
นะ
รายการเราแปลกแน่ๆ
แปลกบอกแล้วแปลกคิดแต่แปลกนะฮะอ้าวนอกจากแปลกแล้วมีอะไรอีกนะ
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรอีก
ก็มี มีอาชีพมาให้ดูกันด้วยนะคะ
อาชีพเกษตรดีมีตังค์เนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยมันเป็นบ้านเมืองเกษตร
เกษตรอืม ค่ะ
ใครจะปฏิเสธไม่ได้เลยประชากรส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ทำอาชีพเกษตร
เออ
ผมนี่ก็โอ้โหหน้าตาอย่างนี้ดูดีๆอย่างนี้นะ
เป็นไงเป็นไง
อย่านิดอย่าคิดว่าเกิดยุโรปนะ
เกิดที่ไหนคะ
เกิดโอ้โหตอนเกิดนี่มองเห็นข้างล่างเหลืองอลาม
ยอดปราสาทราชวังแน่ๆเลย
ใช่พุ่งลงมามันกองฟางชัดๆก็
พุ่งเหลาลงไปเลยเหรอ
ลงกองฟางเลยนี่ชาวนาคุณพ่อคุณแม่ชาวนา
โอ้ พ่อชื่ออะไรนะ
แสวง ไม่เคยอยู่กับที่แสวงตลอด
ย้ายจาก
โอ้ยย้ายนี่ย้ายยิ่งกว่ากบอีกอะ
ค่ะ
ย้ายจากบ้านหนองอ้อไปอยู่บ้านทุ่งใหญ่ย้ายจากบ้านทุ่งใหญ่ไปอยู่บ้านโคกใหญ่
ค่ะ
นะฮะคืออะไรก็ตามให้ใหญ่เข้าไว้อะ เพราะว่าแกมีลูกตัวเล็กใช่ไหม
ค่ะ
แกก็เลยจะย้ายไปอยู่ที่มันใหญ่ๆ
สุดท้ายจบหรือยัง
นะฮะ ฮะ
มาจบที่
ตอนนี้เออยังไม่จบสิยังไม่จบ
อ๋อ
ชีวิตแกต้องดิ้นต่อไป
ค่ะเพราะว่าแก
เออ ยังไม่นี่
ชื่อแสวง
อ๋อชื่อแสวงนะฮะ
นะ อ้าวนะคะก็มีช่วงช่วงเกษตรใช่ไหมแล้วก็มีช่วงไอเดียบรรเจิดนะคะหลายหลายท่านอาจจะอยาก
มีอะไรอีก โอ้ย อันนี้อยากจะบอกท่านผู้ชมใครก็ตามที่มีไอเดียบรรเจิด
อืม
เจิดจรัสบอกว่าผมไอเดียสุดยอดไม่ว่าจะทำเป็นนวัตกรรมเป็นวิธีการนะฮะปอกผลไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ส่งเป็นคลิปมาที่รายการก็ได้
ค่ะ มีอะไรให้
ไม่มีอ่ะ
มี
ไม่
แม้มีเสื้อให้นี่นี่มีเสื้ออย่างนี้ให้
ฮะ อ๋อนี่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 
นี่ค่ะเสื้อโอ้โหนี่รายการเราออกอากาศวันแรกเรามีเสื้อแจกแล้วนะคะ
เออบอกท่านผู้ชมนิดนึง
ค่ะ
คือไม่ใช่แค่ส่งคลิปเรื่องแปลกหรือว่าไอเดียบรรเจิดอะไรนะฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมแค่ถ่ายภาพตอนที่ท่านดูรายการคู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง
เออเซลฟี่เซลฟี่ก็ได้
เออเซลฟี่หน้าจอ
กับจอโทรทัศน์หรือถ่ายจอไม่เฉยก็ได้
ปึ๊บ แล้วส่งมาที่ไหนอ่ะ
ส่งมาที่แฟนเพจคู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง
อ่า
ทำพิมพ์ภาษาไทยเลยนะคะ
จะได้เสื้อสวยๆไปใส่นะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะฮะท่านจะได้แบบก่อนจบนี่โอ้โหมันจะ สนุกสนานเออเขาเรียกว่ามุกเรี่ยราด
ใช่
เรี่ยราดยังไงวันนี้รอติดตามชมนะครับ
เราเปิดรับผู้สนับสนุนรายการนะคะช่วงมุกเรียราดนะคะ
อืม ครับทุกช่วงทุกช่วง
พวกยา ไม่ไม่มุกเรียราดขอจำกัดนิดนึง
ฮะ
ยาแก้ท้องเสียแก้ท้องร่วง
จะบ้าเหรอเอายาตาฤาษีขี่แพะก็ได้หรืออะไรก็ได้นะฮะเอาอย่างนี้ทุกช่วงนะครับเห็นไหม
ค่ะ เดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งกัมพูรัชนีลงพื้นที่อยากจะพาไปดูของดีในต่างจังหวัดนะคะมีที่ไหนส่งเข้ามาบอกกันได้เลย
อ๋อ ครับ คือฝากถึงสปอนเซอร์ทั้งหลายที่ชมรายการอยู่เลยนะครับ ทุกช่วงให้รีบเข้ามา
ไม่เช่นนั้น
มันจะว่าง
มันจะเต็ม
อ๋อมันจะเต็มนะฮะ
แต่เนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกนะคะเพื่อเป็นสิริมงคล
ครับ โอ้ยพูดภาษาดี
ดีไหม
ใช่ภาษาดีมาก
ค่ะ
ก็เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลอย่างที่บอกนะฮะเราก็ไปไหว้พระนะครับแล้วว่าพระที่ที่ถือว่าเป็นหัวใจของชาวอสมท
อ๋อ ค่ะ
ของเราก็คือหลวงพ่อดำ หลวงพ่อดำเนี่ยนะครับมีน้องนี่เลยโปรดิวเซอร์ผม
ค่ะ
น้องไอ พี่หนูมาอยู่สองปีเพิ่งรู้ว่ามีหลวงพ่อดำอยู่ในอสมท อะไรอ่ะ
ทำไมอะคะ
น้องไม่แปลกบางคนอยู่ห้าปีเพิ่งรู้
อื
เออ
มท่าน
ว่าจริงๆมีหลวงพ่อดำแล้วศักดิ์สิทธิ์มาก
ท่านประดิษฐ ประดิษฐานอยู่ที่
ท่านประดิษฐานอยู่ที่ทางด้านฝ่ายฉากของเรา
อืม
แต่ว่าอนาคตนะครับถ้าหากว่ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะชวน พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบพรพิลาศนะฮะที่ดูแลรายการเราเนี่ยนะพี่เสาวนีนะครับหัวหน้าโต้โผใหญ่เนี่ยนะ ช่วยกันสร้าง
อืม
สร้างมณฑปให้หลวงพ่อเอาอย่างสวยๆงาม
ก็คือช่วยกันบริจาคเงิน
ๆคือสองท่านบริจาคครับ รวยอยู่แล้วรวยอยู่แล้วส่วนผมเนี่ยช่วยเป็นกำลังก็คือไปไหว้หลวงพ่อ
ค่ะเอา นะ คุณ คุณ คุณขออะไรหลวงพ่อบ้าง
นะฮะ ก็ขอให้เราสุขภาพแข็งแรงนะครับให้แฟนๆรายการเราสุขภาพแข็งแรงแล้วก็
อืม
โชคดีร่ำรวยมั่งคั่งกันทุกคนนะครับเพราะว่าการการไหว้การอะไรเนี่ยการไหว้พระนี่เป็นเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจเราเข้มแข็งอ่ะคุณราชนีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ชาวพุทธเราต้องมีการกราบไหว้พระใช่ไหมครับพระเราเป็นชาวพุทธก็ต้องกราบไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคล
อืม ค่ะก็ดี
นี่วันหลังมีเวลาว่างๆนะจะพูดเรื่องของการไหว้
อืม
การไหว้บ้านเราเนี่ยมีตั้งหลายแบบ
เอาไว้ก่อน
ไหว้พระไหว้ยังไงไหว้ครูอาจารย์ไหว้ยังไงไหว้พ่อแม่ไหว้ยังไงไหว้เพื่อนไหว้ยังไงไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ไหว้ยังไงมีตั้งห้าอย่าง
ได้ เดี๋ยว ห้า เอาไว้วันหลังนะ
เหรอ
นิมนต์ลงก่อน
มันจะหมดเวลา
อย่าเพิ่งขึ้นธรรมาสน์ลงก่อนเพราะว่า
ครับ ทีมงานเขาบอกพี่
เตรียมไว้เยอะมากนะข้อ
ครับเหรอ
ข้อมูลเตรียมไว้เยอะมาก
เอาซะหน่อยไม่ได้เหรอเรื่องไหว้ เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
เหรอมันคาใจมากเลยนะ
เดี๋ยวคุณบวชบวชมายัง
ฮะ บวชแล้ว
จริงหรือเปล่า
เออบวชแล้ว
จริงเปล่า
อ้าวบวชแล้ว ผมสวดมนต์ได้นะเออ
แน่นะ
สวดได้
แต่ถ้าคุณ
ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปีวิงสุนราสภา
มึง อ่ะอ่ะอ่ะ สา
ชินบัญชรผมยังท่องได้เลย
ธุ นิมนต์นิมนต์
นิมนต์ท่องหรือนิมนต์ลง
นิมนต์ลง
ประจำอ่ะโอ้โหเอางี้ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวแจกเสื้อแล้วใช่ไหม
อ่า แจกแล้ว
นั่นเห็นไหมพิธีกรความจำดีมากนะครับ
เข้าช่วงเลย
ไปดูช่วงแปลกมันแปลกยังไงนะฮะไปเลยนะครับ
ช่วงคู่ข่าวเขาว่าแปลก
เอาให้แปลกจริงๆนะเอาให้คุณเล่าเอาให้แปลกจริงๆ
ค่ะ ก็ที่ถามว่า ก็ที่ถามว่าบวชหรือยังเนี่ยถ้าเห็นภาพนี้แล้วอาจจะเปลี่ยนใจ
ทำไมอ่ะเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจยังไง
เอาไปดู มันเป็นการแห่นาคที่หลายคนบอกว่าโอ้โหตาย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 จะไหวไหมเนี่ยจะรอดไปเป็นพระไหมเนี่ย
จริงอ่ะเอาไหนไหนไหน
เออ จับแน่นๆนะจ๊ะ นี่ค่ะประเพณีแห่นาค
ฮะเขาเขียนไว้แห่นาคโหดเลยเหรอ
ใช่ค่ะที่
มีการฆ่ากันตายในงานบวชนาคเหรอ
ไม่ใช่ นี่ที่ชัยภูมิอ่ะนี่นี่มาถึง อ่านี่แหละค่ะ
โอ้โห
ที่บ้านโนนสลานะคะประเพณีโบราณสืบทอดกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
บ้านอะไรนะเดี๋ยวบ้านอะไรนะ
โนนสลา
โนนเสลาหรือเปล่า
โนนสลาโนนสลา
อ้าวแล้วหนองบัวละเหวอ่านว่าไง
หนองบัวละเหวเว้ย
เออเหว
คุณว่าโหดไหมอ่ะตอนคุณบวชมีอย่างนี้ไหม
ไม่มีไม่มีผมบวชปกติ โอ้อันนี้อันนี้มันเป็นจำเพาะเขา
ค่ะ
ใช่ไหมที่จังหวัดชัยภูมิใช่ไหม
ค่ะ
คือเป็นประเพณีดั้งเดิมที่สืบทอดกันมายาวนานตั้งแต่โบราณกาลนะฮะท่านผู้ชมครับ
สี่สิบห้าปีผ่านมาแล้ว
ไว้
ก็ก็ยัง
สี่สิบห้าปีเองเหรอ
ค่ะประมาณสี่สิบห้าปีค่ะที่ทำกันอย่างจริงจังนะคะแต่เชื่อว่าโบราณย้อนไปน่าจะมีค่ะ
อืม นั่งบนแคร่เนาะ ให้นาคนี่นั่งบนแคร่นะครับแล้วก็คนที่ผมว่าไอ้ที่สนุกมากคือคนที่แบกแคร่นะฮะส่วนนาคเนี่ยผมว่าแกคงจิตใจเฮ้ยแต่แกดูเข้มแข็งนะอันน่ะอันน่ะ
แต่ไม่ คึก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 
นาคคึกน่ะ
นี่มีเสียงเพลงก็คึกได้ด้วยแต่ต้องไม่ลืมที่จะจับนะเพราะว่าถ้าหล่นลงมาเมื่อไหร่ก็แปลว่าไม่มีคุณสมบัติที่จะบวช
โอ้โห ครับ จริงเหรอ
ที่ขาดไม่ได้ภาคกลางนะก็ต้องมีแหล่มีแหล่แหล่สอนนาคแหล่บวชนาคเออ
ครับ อ๋อเวลาจะบวชนาค
ใช่ต้องมีใช่ไหม
มีสองแบบก็คือหนึ่งนิมนต์พระไปเทศ
อืม
อันที่สอง เชิญหมอทำขวัญไปแหล่
เหรอ
อ่าไปแหล่สอน
ต้องดูมีอายุหน่อยไหมหมอทำขวัญดูชราดูเป็นผู้สูงวัยสอนนาคได้
สอนนาค ก็สมัยก่อนสมัยก่อนเพราะว่าคนที่ทำขวัญได้ต้องจำต้องมีทักษะต้องคือเหมือนเป็นนักร้องแต่ว่าเป็น advance อ่ะชั้นสูง
คุณเอางี้ คุณลืมไปเลย คุณลืมภาพนั้นไปเลยแล้วไปดูภาพนี้
ทำไม อะไร
คนแหล่ตัวนิดเดียว
จริงอ่ะ
จริงเออ
เวอร์มัง
จริงๆ
พอนาคสา สีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลา ก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์เออ เออ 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 เออนะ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 เออ ปฏิบัติแบบองค์ พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำเดิน
งา งางา
ต้องทำคอยังไง
เฮิกงาเฮิกงาประมาณอย่างนี้ก่อนเวลาฝึกนะฮะเฮิกงาเฮิกงาเฮิกงาประมาณนี้
เหมือนคนเป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะ
พอพอมันทักษะพอมันได้ที่มันก็จะเหมือนที่น้องๆทำ
อืม เหมือนเป็นโรคสันนิบาตเออเออ
เออแต่เก่งมากนะเออผมก็พอได้นะถ้าแหล่ภาคกลางอ่ะ
อ่ะซะหน่อย
อืม
ไหนๆก็ได้โอกาสแล้ว
โอว่ามหัสสี ไม่เคยจะคิด ตัดใจฝังจิตเวทสันดรนะละตัดใจฟังจิตเวทสันดรท่านมันแก่แล้วไง เสียงอ่ะแต่มีแหล่อีกแบบหนึ่งคุณลัชนี
เสียงมันเหมือน อ่าอ่า
เป็นแหล่แบบแบบภาคภาคอีสาน
อือฮึ
อ่ะเขาจะมีแหล่ของเขานะ
เป็นภาษาอีสานเลย
ใช่ใช่
อ่ะมาว่ามา
เออมาละเด้อเด้อลา ลุงตาป้านาบ่าว โอ้ยคิดถึงข้าวตั้งแต่เกี่ยบางบ้านหากบ่เหลือ
โอ้ยใจจะขาด
ใจจะขาดใช่ไหม
ต้องต้องใจยาว
ได้ยินฟ้าห้องเติม
พอแล้วค่ะนิมนต์ลงค่ะ
อันนี้มนลงอีกแล้วเหรอ
นิมนต์ลงนะคะ
ครับ
อ้าว เดี๋ยว
ฮะ
ตัดเรื่องบวชเรื่องอะไรไปก่อนเรื่องคุณถนัดที่พูดยาวมากเสียเวลาจริงๆ
อ้าว
พาไปเมืองนอกเคยไปไหมเมืองนอกอ่ะ
เมืองนอก
เออหน้าตาบ้านน้อกบ้านนอกไปเมืองนอกกับเขาเป็นไหม
โอ ย ผมเนี่ยมาจากนอกทั้งตัว
เมืองนอกนะ
บ้านนอก
<laughs> เอาไปไปไปดูกันนะคะว่าโรงแรมที่เขามีไว้ให้ผึ้งอยู่เนี่ยมันเป็นยังไง เออปกติโรงแรมต้องให้คนพักนะ
เขาเรียกโรงแรมผึ้งใช่ไหม
โรงแรมผึ้งเหรอ
โรงแรมผึ้งคือคิดดูว่าคนทั่วไปอยากจะไปพักไหม ถ้าเป็นผมผมคิดคิดก่อนนะ เพราะว่านอนนอนอยู่เดี๋ยวผึ้งมันมา
<laughs> ทำไมอ่ะ
เออ
อุ้ย
ดูสิฮะ
เยอะนะคะคืออาคารหลังนี้อยู่ในเมืองซานฟรานซิสโกนะคะ ก็เป็นเมืองใหญ่นะแต่ว่า
ซานฟรานเราก็เคยไปมาแล้วนะ
เออ
อืม
แต่เขาทำรังผึ้งเอาไว้ให้ผึ้งอ่ะอยู่บนดาดฟ้า
ครับ
ให้อยู่อาศัยเพื่อแล้วก็จะเพิ่มประชากรขึ้นเรื่อยๆสังเกตไหมว่าทำไมผึ้งเขาไปอยู่ในในเมืองอ่ะปกติต้องอยู่ในป่าเพื่อกินน้ำหวานถูกไหม
อืม
เออแต่เนี่ยไปอยู่ในไปอยู่ในเมือง
คุณไปอยู่ร่วมเถอะผมคนหนึ่งที่ไม่อยู่ร่วม
นี่
ไม่รู้ว่ามันจะ
คุณไม่ต้องกลัวนี่มีวิธีมาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณ
ยินดีกับเราแค่ไหน ครับ
คุณโดนผึ้งต่อยนี่เห็นไหมน้ำผึ้งเนี่ยเอามาใช้ในโรงแรมเลยนะ
อ่า
แล้วก็เป็นเรื่องราวเล่าไปเลย
ใส่กาฟงกาแฟ ใส่เครื่องดื่ม
ถ้าแขกถามว่าเอาผึ้งน้ำผึ้งมาจากไหน
ครับ
ดาดฟ้าโรงแรมเรา
โอ้โหเท่เลยนะ
เออเป็นยังไงล่ะเท่แล้วถ้าโดนผึ้งต่อยนี่นี่มีเกล็ดมาฝากนะคะคุณผู้ชมคะถ้าโดนผึ้งต่อยต้องผึ้งต่อยนะ
เออ ครับ อือ อ่าถ้าต่อยนานแล้วไม่ได้
ต่อยนานไม่ได้ <laughs> ให้ใช้หอมแดงผ่าผ่าแล้วก็ประคบตรงที่ผึ้งต่อยเลยมันจะช่วยลดอาการปวดได้
หอมแดงเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้มีฤทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมอืมอืมอยากได้ไหม
อ๋อ ถ้าโดนเมียต่อยแล้วเป็นไง
โอ้ยอันนี้ช่วยเหลือตัวเองไม่อยากได้ไหมหอมอ่ะ
เหรอ ฮะ
อยากได้ไหมหอม
แหม
ขอสิ <laughs> ขอเร็ว
กลัวได้จังเลย คือกลัวได้ไงถ้าไปที่อื่นเนี่ยขอมันจะยากแต่ขอคุณเนี่ยกลัวจะได้อ่ะ
ค่ะ อุตส่าห์เปิดประตู กลัวได้ใช่ไหม
เออ
ไม่ขอเลยใช่ไหม
พอขอปุ๊บมันจะเหม็นทันทีเลยอ่ะอาบน้ำยัง
อาบแล้วเมื่อวาน
เออ มานั่งเลยฮะท่านผู้ชมครับผมไม่อยากจะพูดความหลัง
<laughs> ไม่คือช่วงนี้ท้องไม่ค่อย
มาถึงมานั่งเลยเออเออ อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจโอ้ลม
ลมมันจุก เดี๋ยวขอพักเรอแป๊บนึงได้ไหม
ลม เออเดี๋ยว
เรอทักเรอทัก
เดี๋ยวผมผมมีอะไรบางอย่างที่ช่วยแก้ปัญหาเลย
จริงหรือเปล่า
ที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีบางสิ่งบางอย่างในรายการเราคนที่มีลมอยู่ข้างในเลย
ลมในท้องใช่ไหม เออ
เราจะมีวิธีแก้ให้
โอเค
อ่าไม่ธรรมดา
พัก พักก่อนนะคะ
ครับ คู่ข่าว เล่าทุกเรื่อง